จะเป็นยังไงเมื่ออดีตนักข่าวชื่อดังดันถูกผู้เมียนเป็นที่รักแย่งงานไปอีกแล้ว เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Spoil Ni นะครับหนังที่เราจะนำมา spoil กันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Anchorman สอง นะครับถ้าหากว่าใครยังไม่เคยรับชมรับฟัง spoil ในภาคแรกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับแต่ถ้าหากว่าใครเคยได้รับชมรับฟังมาแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
หนังเปิดเรื่องมาในตอนนี้ทั้งไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้ย้ายมาเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ที่เมืองนิวยอร์กแล้ว ส่วนไอ้พวกเพื่อนๆของเขานั้นก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ในตอนนี้ความฝันของไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้านั่นก็คือการได้เป็นผู้ประกาศข่าวภาคค่ำของสถานีนี้ วันหนึ่งที่พวกเขาทั้งคู่นั้นได้อ่านข่าวจนจบรายการไปแล้ว พวกเขาก็ถูกเรียกตัวให้ไปพบกับพ่อลุงเทนเน็ต โดยพ่อลุงเทนเน็ตนั่นเป็นอดีตนักข่าวชื่อดังที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นผู้จัดการของสถานีข่าวนี้แล้ว ซึ่งพ่อลุงเทนเน็ตนั่นถือเป็นไอดอลของทั้งไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้าเลย ทั้งคู่ก็คิดว่าพ่อลุงเทนเน็ตนั่นเรียกตัวพวกเขามาก็เพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งคู่ได้เป็นทีมผู้ประกาศข่าวภาคค่ำแน่ๆ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่มันก็มีบางสิ่งที่เกินคาดไปสักหน่อยเพราะกลายเป็นว่าพ่อลุงเทนเน็ตนั่นได้แต่งตั้งแม่สาวเวโรนิก้าให้เป็นผู้ประกาศข่าวภาคค่ำแต่เพียงผู้เดียว ส่วนมึงไอ้บักรอนกูไล่มึงออก ทางด้านไอ้บักรอนจังหวะนี้มันก็เลยได้ถามพ่อลุงเทนเน็ตกลับไปว่ากูผิดอะไร มึงก็ไม่น่าถามหรอก จะอ่านข่าวแต่ละทีมึงก็เล่นอ่านแม่งซะทุกคำพูดที่อยู่ในสคริปต์นั่นหมด แล้วมึงยังอ่านผิดอ่านถูกซะอีก แถมวันดีคืนดีมึงนึกจะจามมึงก็จามออกมาโดยไม่ปิดปากซะด้วยทำเอาหน้าจอของผู้ชมทางบ้านนั่นแฉะเหนียวเหนอะหนะไปหมด เรียกได้ว่ามึงคือผู้ประกาศข่าวที่ห่วยแตกที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ มีคำถามอะไรอีกไหมฮึหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาถึงบ้านแล้วไอ้บักดอนตัวดีมันก็ได้สั่งห้ามไม่ให้แม่สาวเวโรนิก้านั้นรับตำแหน่งนี้ แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทะเลาะกันอยู่เราก็จะได้พบว่าทั้งไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้มีลูกชายร่วมกันแล้วหนึ่งคน โดยลูกชายของเขาทั้งคู่นั้นมีชื่อว่าเจ้าหนูวอเตอร์ เจ้าหนูวอเตอร์นั้นนอนไม่หลับเพราะได้ยินเสียงพ่อแม่ของเขากำลังทะเลาะกันอยู่ แต่ทางด้านแม่สาวเวโรนิก้าก็ได้พยายามให้เจ้าหนูวอเตอร์นั้นขึ้นไปนอนก่อน เพื่อไม่ให้เจ้าหนูวอเตอร์ต้องมาเห็นตอนที่พ่อแม่ทะเลาะกันอยู่ แต่จังหวะนี้ไอ้บักรอนมันก็ไม่สนใจหาอะไรแล้ว มันก็ได้ยื่นคำขาดกับแม่สาวเวโรนิก้าไปว่าจะเลือกงานหรือเลือกเขา หลังจากนั้นฉากก็ได้ตัดไปอีกหกเดือนต่อมา ไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้เลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มึงก็ไม่น่าไปท้าให้แม่นางเลือกหรอก ในตอนนี้บักรอนนั้นได้มาทำงานเป็นพิธีกรอยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง แต่แต่ละคำพูดที่มึงพูดออกมาก็กวนบาทาซะเหลือเกิน มาทำงานได้ไม่ถึงวันไม่ก็จะแดกเนื้อโลมาซะแล้ว จนแล้วจนรอดไอ้บักรอนมันก็ได้ถูกไล่ออกไปอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าในตอนนี้ชีวิตของไอ้บักรอนนั้นก็ได้มุ่งสู่ช่วงชีวิตที่ต้องตกอับอีกแล้ว แม้แต่กูจะผูกคอตายเพดานไม่ยังสู้กับชีวิตกูเลย แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาหาไอ้บักรอนพอดี ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าพ่อลุงเฟดดี้ พ่อลุงเฟดดี้นั้นได้มาหาไอ้บักรอนเพื่อที่จะเสนองานผู้ประกาศข่าวให้กับบักรอนไป โดยทางสถานีที่พ่อลุงเฟดดี้ทำอยู่ ต้องการที่จะทำโปรเจกต์ข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องการให้ไอ้บักรอนมาร่วมเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ในช่อง จี เอ็น เอ็น นี้ด้วย ไอ้บักรอนมันก็เลยได้ตอบตกลงไปโดยมีข้อแม้อยู่เรื่องเดียว คือทีมข่าวของเขานั่นจะต้องเป็นเพื่อนๆที่เคยร่วมงานกับเขามาในภาคแรกเท่านั้น ทางด้านพ่อลุงเฟดดี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรและก็ได้ตอบตกลงไป หลังจากนั้นไอ้บักรอนก็ได้เริ่มตามหาสมาชิกทีมข่าวของมันทันที หลังจากที่รวบรวมสมาชิกกันจนครบแล้ว ระหว่างทางพวกมันก็ได้มานั่งรำลึกความหลังกันอย่างสนุกสนาน และไอ้บักไฟแมนมันก็เลยได้ถามขึ้นมาว่ามึงมานั่งรำลึกความหลังกันหมดทุกคนแล้วรถยนต์ละใครขับ ไอ้บักรอนมันก็เลยได้บอกว่ามันนั้นใช้เครื่องควบคุมให้อยู่ แต่ไอ้ห่ารอนเครื่องมันช่วยควบคุมแค่ความเร็วมันไม่ได้ช่วยขับนะเพื่อน และแล้วรถของพวกมันก็ได้เสียหลักและพลิกคว่ำไป แต่รถแม่งก็ทนทานซะจริงๆ จนแล้วจนรอดพวกมันนั้นก็เดินทางมาถึงที่สถานีข่าว จี เอ็น เอ็น จนได้ ระหว่างที่พวกลุงเฟรดดี้นั้นกำลังพาทัวร์สถานีข่าวนี้อยู่ ไอ้บักรอนมันก็ได้เจอกับคู่อริในอนาคตของมัน ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าพ่อหนุ่มแจ็คลาม พ่อหนุ่มแจ็คลามนั้นเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่สุดในสถานีข่าวแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของสถานีเลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นไอ้บักรอนก็ได้ถูกพ่อหนุ่มแจ็คลามทั้งแซวทั้งล้อเลียนเสียงกันไปยกใหญ่ แต่บักรอนนั้นมันก็ทำตัวไม่ถูกก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรไป แล้วพ่อลุงเฟรดดี้ก็ได้พาบักรอนมารู้จักกับแม่สาวลินดา ซึ่งเธอนั้นจะมาเป็นผู้จัดการอยู่ที่สถานีข่าวแห่งนี้ แต่ไอ้ห่านี่ชื่อก็บอกอยู่ตรงๆว่าเธอนั้นชื่อลินดา แต่แม่งดันไปจับมือกับผู้ช่วยของเธอซะงั้น มึงซื่อหรือมึงบื้อกันแน่วะ หลังจากที่พวกเขาแนะนำตัวกันเสร็จแล้ว ระหว่างที่พวกไอ้บักรอนนั้นกำลังเดินออกมาอยู่ ทางด้านไอ้บักบริกมันก็ได้เจอกับแม่สาวชานี ซึ่งลักษณะนิสัยของพวกมึงก็ช่างเหมือนกันอย่างกับแพะกับแกะ และไอ้บักบริกมันก็ได้เดินเข้าไปคุยกับแม่นางสักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินจากไป ตัดฉากมาที่เช้าวันถัดไปไอ้บักรอนมันก็พยายามที่จะนำของขวัญมาง้อให้กับแม่สาวเวโรนิก้าแต่แม่สาวเวโรนิก้าก็เปิดประตูมาคุยกับมันได้ไม่ทันไรไอ้บักรอนก็ได้พบว่าแม่นางนั้นมีผัวใหม่ไปแล้วโดยผัวใหม่ของแม่นางนั้นมีชื่อว่าพ่อหนุ่มแกรี่พ่อหนุ่มแกรี่นั้นเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังและประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในตอนที่พวกเขามานั่งคุยกันอยู่แม่สาวเวโรนิก้าก็ได้ถามขึ้นมาว่าของขวัญนั้นสำหรับเธอหรือเปล่าไอ้บักรอนที่กำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่มันจึงได้บอกว่าของขวัญนี่สำหรับวอเตอร์ลูกของเขาต่างหากและในตอนนั้นเจ้าหนูวอเตอร์ก็ได้โผล่เข้ามาพอดีไอ้บักรอนจึงได้ยื่นของขวัญให้กับลูกของมันไปแต่พอเจ้าหนูวอเตอร์เปิดห่อของขวัญออกมามันก็ดันเป็นชุดซีทรูสุดวาบหวิวสีดำซะงั้นไอ้บักรอนมันจึงได้แถไปว่ามันเป็นชุดฮีโร่ที่เขานั้นซื้อมาให้กับเจ้าหนูวอเตอร์ต่างหากและบักรอนมันก็ได้ปากหมาอย่างต่อเนื่องโดยบอกว่าแม่สาวเวโรนิก้านั้นเป็นอีตัวข้างถนนมันจึงถูกแม่สาวเวโรนิก้านั้นไล่ให้ออกไปแต่ก่อนจะกลับไอ้บักรอนก็พยายามที่จะสอยหน้าไอ้ผัวใหม่ของแม่สาวเวโรนิก้าไปแต่ทางด้านพ่อหนุ่มแกรี่ก็หลบได้อย่างกับไมค์ไทสันนั่นจึงทำให้ไอ้บักรอนนั้นคิดว่าพ่อหนุ่มแกรี่นั้นใช้พลังจิตอ่านใจมันกูละหัวจะปวดตัดฉากมาอีกวันพวกไอ้บักรอนมันก็ได้ยืนชื่นชมพ่อหนุ่มแจ็คลามกันอยู่ไอ้บักรอนมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่หว่าพูดเบาๆแต่แม่งนั้นดังไกลไปถึงนู่นนั่นจึงทำให้พ่อหนุ่มแจ็คลามนั้นเดินเข้ามาหาเรื่องไอ้บักรอนทันทีโดยพ่อหนุ่มแจ็คลามนั้นได้พูดยั่วไปที่เรื่องที่ไอ้บักรอนนั้นเสียงานให้กับเมียไปทางด้านไอ้บักรอนที่เกิดหัวร้อนขึ้นมามันจึงได้ท้าให้พ่อหนุ่มแจ็คไปว่าเรตติ้งของมันในคืนนี้จะต้องสูงกว่าเรตติ้งของพ่อหนุ่มแจ็คให้ได้และถ้าหากว่ามันทำได้ไอ้พ่อหนุ่มแจ็คจะต้องเปลี่ยนนามสกุลจากแจ็คลามเป็นแจ็คเลมทันทีแต่ถ้าหากไอ้บักรอนมันไม่สามารถทำให้เรตติ้งสูงกว่าไอ้พ่อหนุ่มแจ็คได้มันจะยอมไปจากเมืองนิวยอร์กนี่ทันทีและจะเลิกอ่านข่าวไปตลอดกาลทางด้านพ่อลุงเฟดดี้ก็ได้พยายามเตือนไอ้บักรอนไปเพราะช่วงเวลาในการอ่านข่าวของไอ้บักรอนนั่นคือตีสองแต่ของพ่อหนุ่มแจ็คนั่นมันคือข่าวภาคค่ำแถมผู้คนในเมืองนิวยอร์กนั้นยังชื่นชอบพ่อหนุ่มแจ็คกันเป็นส่วนใหญ่ซะอีกแต่จังหวะนี้บักรอนที่กำลังไฟท่วมตากูก็ไม่สนหาเลยแล้วล่ะครับและพ่อหนุ่มแจ็คก็ได้รับคำท้าแล้วก็เดินจากไป ในตอนค่ำของคืนนั้นก่อนที่จะเริ่มมีการออกอากาศข่าวทางสถานีก็ได้มีการแนะนำตัวผู้ที่เป็นเจ้าของ จี เอ็น เอ็น แห่งนี้โดยเขานั้นมีชื่อว่าพ่อหนุ่มเคนอาเลนบีซึ่งพ่อหนุ่มเคนนั้นก็ยังเป็นเจ้าของสายการบินโคอาล่าแอร์ไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนิวยอร์กนี่อีกด้วยหลังจบพิธีแนะนำตัวพ่อหนุ่มเคนอาเลนบีแล้วทางสถานีก็ได้เริ่มออกอากาศช่องข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ทันทีโดยคนแรกที่เริ่มออกอากาศก็คือไอ้พ่อหนุ่มแจ็คลามนั่นเองตัดฉากมาที่พวกไอ้บักรอนมันก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้ข่าวนั้นน่าเบื่อน้อยลงแต่ดูแต่ละข่าวที่ทางสถานีเตรียมไว้ให้แล้วแม่งก็โคตรน่าเบื่อและจำเจเลยไอ้บักรอนจึงหาทำอะไรที่มันแหวกแนวไปจากเดิมโดยการที่มันนั่นจะไม่รายงานข่าวทั่วๆไปแบบที่หลายๆช่องทำมาโดยตลอดหลายปีแต่มันนั่นจะทำทุกๆอย่างที่ขัดกับหลักการการทำข่าวที่เคยทำมาเพื่อให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปออกหาข่าวไอ้บักบริกมันก็ได้เดินไปเจอกับแม่สาวชานีอีกแล้วในครั้งนี้บักบริกมันก็ได้เดินมาถามกับแม่สาวชานีว่าในมือนั่นคือลูกกวาดใช่ไหมแม่สาวชานีก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้ฮาบริกมันจึงได้หยิบมาแดกซะเลยแดกเข้าไปแล้วมันก็คายออกอย่างไวแต่ก็กลัวจะเสียฟอร์มต่อหน้าหญิงที่ชอบซะด้วยมันจึงได้บอกกับแม่สาวชานีว่านี่แหละคือลูกกวาดและในตอนนั้นทั้งไอ้บักบริกและแม่สาวชานีก็ได้แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการกันสักทีและก็ได้นัดเดทกันก่อนที่จะแยกย้ายกันออกมาตัดฉากมาถึงช่วงรายงานข่าวของไอ้บักรอนไอ้บักรอนและผองเพื่อนมันก็ได้รายงานข่าวที่เตรียมกันเอาไว้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้ชมหลากหลายบ้านทั้งลูกเด็กเล็กแดงก็ดูจะชื่นชอบการเสนอข่าวแบบไอ้บักรอนและผองเพื่อนมากแต่ทางด้านที่ผู้จัดการสาวที่ช่างไม่รู้หาอะไรบ้างเลยที่ได้เห็นการเสนอข่าวแบบไอ้บักรอนแม่นางจึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ได้รีบดิ่งตรงมาที่สถานีข่าวนี้ทันทีพอมาถึงแม่สาวลินดาก็ได้โวยวายใส่ไอ้บักรอนไปยกใหญ่แล้วก็ได้ไล่พวกไอ้บักรอนออกทุกคนทันทีหลังจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่เช้าวันถัดมาในตอนที่พ่อหนุ่มเคนนั้นนั่งดูเรตติ้งรายการกันอยู่ก็พบว่าเรตติ้งในช่วงของไอ้บักรอนน่าจะพุ่งสูงกว่าใครเพื่อนเลยและแม่งก็พุ่งสูงกว่าไอ้บักแจ็คลามถึงสามเท่ากันเลยทีเดียวทางด้านพ่อหนุ่มเคนจึงได้หันไปถามกับแม่สาวลินดาว่าใครคือรอนเบอร์กันดี้แม่สาวลินดาก็ได้บอกว่าชิบหายแล้วกูเพิ่งไล่ออกไปเมื่อคืนนี้เองตัดฉากมาที่พวกไอ้บักรอนที่ตอนนี้กำลังเก็บของกันอยู่จู่ๆพ่อลุงเฟดดี้ก็ได้เข้ามาบอกกับพวกไอ้บักรอนว่าทางสถานีนั้นต้องการให้มันกลับไปทำข่าวอีกรอบพร้อมกับเสนอเงินเดือนเพิ่มให้อีกเป็นสามเท่าจากเดิมกันเลยทีเดียวและตอนนี้ไอ้บักแจ็คลามก็ได้กลายเป็นแจ็คเลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นพวกไอ้บักรอนก็ได้เสนอข่าวแบบที่ตัวเองต้องการและก็ดูเหมือนว่าผู้คนในนิวยอร์กนั้นจะชื่นชอบการเสนอข่าวแบบไอ้บักรอนเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าในตอนนี้ไอ้บักรอนและผองเพื่อนนั้นดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆครับวันดีคืนดีมันก็ได้หาข่าวแปลกๆมารายงานข่าวไปเรื่อยเช่นการทำข่าวว่าทำไมคนดังๆถึงชอบเสพโคเคนกันนักและมันก็ได้หยิบโคเคนขึ้นมาเสพให้กับผู้ชมดูซะเลยกูก็ไม่รู้ว่ามึงมารายงานข่าวหรือกำลังรีวิวของกลางกันแน่ไอ้ห่าพอจบรายการแม่งก็เกมกันยกแก๊งกันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังโชคดีที่ตำรวจนั้นปล่อยตัวมาในช่วงเย็นของวันหนึ่งแม่สาวลินดาก็ได้ให้ไอ้บักรอนมาพบที่ออฟฟิศในตอนแรกไอ้บักรอนก็คิดว่าแม่นางนั้นต้องการเรียกมาคุยเรื่องเรตติ้งของรายการแต่ที่ไหนได้แม่งก็จ้องจะขี่กูซะแล้วในระหว่างที่แม่สาวลินดากำลังจะได้ขี่บักรอนอยู่นั้นพ่อลุงเฟดดี้ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะทั้งคู่ไว้พอดีแม่นางเลยได้แค่นัดเดทกับไอ้บักรอนไปก่อนตัดฉากมาตอนค่ำของวันนั้นไอ้บักรอนก็ได้ไปเดทกับแม่สาวลินดาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งทุกอย่างก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับไอ้บักรอนเลยทีเดียวแล้วในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้โซ้ยตีหมี่เกี๊ยวกันเป็นที่เรียบร้อยทางด้านไอ้บักบริกก็ไม่ยอมน้อยหน้ามันกับแม่สาวชานีก็ได้มาเดทด้วยกันในคืนนี้แต่มึงก็ช่างเลือกที่เดทซะจริงๆร้านอาหารมีเยอะแยะมึงไม่เลือกแต่มึงดันเลือกมาเดทกันที่ร้านซักผ้าหน้าตู้กดน้ำซะงั้นและทั้งคู่แม่งก็ล่อกันตรงนั้นซะเลยเรียกได้ว่าโลกทั้งใบมีแค่เราสองคนนะจ๊ะนุ้ยจ๋า หลังจากที่แม่สาวลินดานั้นได้กลับมาที่ออฟฟิศแล้วแม่นางก็ได้มาเจอกับไอ้พ่อหนุ่มเคนที่นั่งรอแม่นางอยู่พ่อหนุ่มเคนนั้นมาเพื่อที่จะสั่งให้แม่สาวลินดานั้นยกเลิกข่าวที่ไอ้บักรอนกำลังจะทำอยู่ซะซึ่งข่าวที่ว่าคือข่าวเรื่องชิ้นส่วนเครื่องบินของสายการบินโคอาล่าแอร์ไลน์ตกลงมาใส่ผู้คนทำให้มีผู้คนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากโดยสายการบินนั้นก็เป็นสายการบินของไอ้พ่อหนุ่มเคนนั่นเองและถ้าหากข่าวนี้หลุดไปหุ้นของสายการบินของเขานั้นจะต้องลดลงอย่างแน่นอนในตอนแรกแม่สาวลินดาก็ไม่อยากทำเพราะมันผิดจรรยาบรรณของสื่อแต่ไอ้หาเคนมันก็บอกว่ามันนั่นเป็นเจ้าของสื่อมันจะทำอะไรก็ได้แม่สาวลินดานั้นจึงไม่มีทางเลือกตัดฉากไม่วันแม่สาวลินดาก็ได้พาไอ้บักรอนมาทานอาหารกับครอบครัวของเธอแม่สาวลินดาก็ได้บอกกับไอ้บักรอนไปว่าไม่ต้องตื่นเต้นครอบครัวของเธอนั้นจะต้องชื่นชอบไอ้บักรอนอย่างแน่นอนแต่พอมาถึงไอ้บักรอนมันก็เอาแต่พูดเรื่องบนเตียงกับแม่สาวลินดาให้กับครอบครัวของเธอนั้นฟังและมันก็พยายามทำตัวกลมกลืนโดยการพยายามพูดแบบคนผิวสีแต่สิ่งที่ฮารอนมันคิดก็คือคนผิวสีจะต้องแสดงท่าทางแบบพวกนักเลงซึ่งสิ่งที่มันทำนั่นมันเหมือนเป็นการเหยียดผิวซะมากกว่าที่คิดว่าคนผิวสีทุกคนนั่นจะเป็นแบบนั้นในวันนั้นไอ้บักรอนก็เลยได้ถูกอีพ่อของแม่สาวลินดาจระเข้ฟาดหางเข้าไปที่เบ้าหน้าไปหนึ่งทีถึงกับหน้างอกันเลยสิมึงและในขากลับแม่สาวลินดาก็ได้ขอให้บักรอนนั้นเลิกทำข่าวชิ้นส่วนเครื่องบินนั้นซะในตอนแรกไอ้บักรอนก็ไม่ยอมแต่แม่นางก็ได้อธิบายมันไปพร้อมกับขอร้องจนกระทั่งไอ้บักรอนนั้นต้องยอมเลิกไปตัดฉากมาที่เช้าวันถัดไปแม่สาวเวโรนิก้าก็ได้โทรมาบอกไอ้บักรอนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นงานแสดงผลงานวิทยาศาสตร์ของเจ้าหนูวอเตอร์โดยเงื่อนไขของงานแสดงนี้จะต้องมีพ่อมาร่วมงานด้วยเท่านั้นไอ้บักรอนก็เลยได้ตอบตกลงกับแม่นางไปหลังจากนั้นฉากก็จะตัดมาตอนเช้าของอีกวันสถานีข่าวของไอ้บักรอนนั้นกำลังเครียดเรื่องเรตติ้งกันอยู่เนื่องจากสถานีข่าวของแม่สาวเวโรนิก้านั้นกำลังจะได้สัมภาษณ์คนดังที่สุดแห่งยุคนั้นเลยและนั่นอาจจะทำให้เรตติ้งรายการของไอ้บักรอนร่วงลงอย่างแน่นอนและในตอนนั้นไอ้บักไฟแมนก็เลยได้ถามขึ้นมาว่าทำไมไม่ทำข่าวเรื่องชิ้นส่วนเครื่องบินที่เขานั้นได้ไปหามาล่ะไอ้บักรอนมันก็เลยได้ตอบเพื่อนมันไปว่ามันจะไม่ทำข่าวเรื่องนี้แล้วพอพวกเพื่อนของมันนั้นถามว่าทำไมไอ้บักรอนก็ได้หัวเสียใส่แล้วก็ด่าพวกเพื่อนของมันไปเพราะไอ้บักรอนนั้นกำลังหลงตัวเองแล้วก็คิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นมันกำลังแบกพวกเพื่อนของมันมาโดยตลอดนั่นจึงทำให้ไอ้บักรอนและผองเพื่อนทะเลาะกันยกใหญ่แล้วก็ได้แตกคอกันเป็นที่เรียบร้อยในตอนที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังจะต้องออกอากาศแล้วเลิกคิดว่ารายการข่าวของมันนั้นคงสู้เรตติ้งของแม่สาวเวโรนิก้าไม่ได้แล้วมันก็ได้บังเอิญไปพบกับภาพถ่ายจากจานดาวเทียมที่มีตำรวจกำลังไล่ล่ารถคันหนึ่งอยู่ไอ้บักรอนจึงได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาโดยการที่มันนั่นจะทำข่าวสดเรื่องการไล่ล่ารถคันนั้นออกอากาศแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายก่อนว่าการรายงานข่าวเรื่องการไล่ล่ารถนั้นถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผู้คนในยุคนั้นมากและก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่มันออกอากาศไปแล้วก็มีผู้ชมมากมายให้ความสนใจกับมันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าขนาดไอ้คนที่ถูกสัมภาษณ์อยู่ได้เห็นข่าวนี้มันยังอยากเลิกสัมภาษณ์แล้วไปดูข่าวนี้เลยแต่ในตอนที่บักรอนนั้นกำลังถ่ายทอดสดอยู่มันก็ได้ผิดสัญญากับเจ้าหนูวอเตอร์ไปซะแล้วโดยมันนั้นได้ลืมนัดงานแสดงของเจ้าหนูวอเตอร์ไปซะสนิทเลยตัดฉากมาตอนค่ำของวันนั้นทางสถานีข่าวก็ได้จัดเลี้ยงให้กับไอ้บักรอนเบอร์กันดี้ในขณะที่ไอ้บักรอนกำลังโชว์สเก็ตน้ำแข็งอยู่นั้นไอ้หาแจ็คเลมมันก็ได้เกิดความหมั่นไส้ขึ้นมาแล้วมันก็ได้โยนสายไฟลงไปในลานสเก็ตที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังโชว์อยู่ทันทีที่ไอ้บักรอนสไลด์มาถึงที่สายไฟรองเท้าสเก็ตของไอ้บักรอนนั้นก็ได้ไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟจนกระทั่งทำให้บักรอนนั้นล้มลงไปหัวฟาดกับพื้นแล้วก็สลบไปทันทีทันใดนั่นเลย ตัดฉากมาที่โรงพยาบาล ในตอนนี้นั้นไอ้บักรอนก็ได้ตาบอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตอนที่มันหัวฟาดพื้นนั้นสมองมันได้รับการกระทบกระเทือนไปถึงยังประสาทตา นั่นจึงเป็นเหตุให้ไอ้บักรอนนั้นต้องตาบอดไปตลอดชีวิตกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกสองเดือน ในตอนนี้ชีวิตของไอ้บักรอนนั้นได้กลับสู่ช่วงเวลาที่ตกต่ำอีกครั้ง โดยมันนั้นได้ปลีกวิเวกออกมาอาศัยอยู่ที่ประภาคารแห่งหนึ่ง แม่สาวลินดาก็ไม่เคยมาเยี่ยมไอ้บักรอนสักครั้ง แล้ววันหนึ่งไอ้พวกเพื่อนๆของไอ้บักรอนก็ได้มาเยี่ยมไอ้บักรอน เพื่อที่จะมาดูว่าเพื่อนของเขานั้นเป็นยังไงบ้าง ไอ้บักฮารอนมันก็ยังคงมั่นหน้าใน step เดิม โดยการที่มันนั้นได้ปากหมาใส่เพื่อนๆของมันไป แถมยังได้ไล่ให้เพื่อนของมันนั้นกลับไปอีก แต่พอเขากลับไปจริงๆมึงก็ดันพยายามตะโกนร้องขอให้พวกเขานั้นอยู่ต่อ กูละงงกับมึงจริงๆ ในขณะที่บักรอนนั้นกำลังนอนหมดอาลัยตายอยากอยู่บนพื้นนั้น จู่ๆแม่สาวเวโรนิก้าก็ได้โผล่มา โดยแม่สาวเวโรนิก้านั้นมาเพราะว่าเจ้าหนูวอเตอร์นั้นต้องการไอ้บักรอน ถ้าไอ้บักรอนนั้นยังคงเป็นอยู่แบบนี้มันก็จะไม่มีเวลาให้กับเจ้าหนูวอเตอร์เลย ซึ่งในตอนนี้แม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้ลาออกจากสถานีข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้เลิกกับไอ้พ่อหนุ่มแกรี่ไปแล้วด้วย แม่สาวเวโรนิก้านั้นจึงมีเวลาที่จะมาหาไอ้บักรอนได้ และหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่แม่สาวเวโรนิก้ากับเจ้าหนูวอเตอร์นั้นได้มาดูแลบักรอน สอนให้บักรอนนั้นหยิบจับสิ่งของต่างๆ รวมถึงสอนให้บักรอนนั้นวาดภาพด้วย ซึ่งในตอนนี้เจ้าหนูวอเตอร์นั้นก็ได้มีเวลาอยู่กับไอ้บักรอนมากขึ้นแล้ว และทั้งสามคนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสนุกสนานและมีความสุข ทางด้านไอ้บักรอนก็สามารถหยิบจับของต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้ว แถมแม่งยังวาดรูปสวยกว่ากูซะอีก และแล้วในวันนั้นไอ้บักรอนและแม่สาวเวโรนิก้าก็ได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งไอ้บักรอนก็ได้ไปกดรับข้อความหนึ่ง ซึ่งมันเป็นข้อความจากหมอที่รักษาดวงตาของมันอยู่ โดยข้อความนั้นมีใจความประมาณว่าอีคุณหมอนั้นได้พยายามส่งข้อความหาไอ้บักรอนหลายครั้งแล้ว แต่ไอ้บักรอนก็ไม่ติดต่อกลับไปหาอีหมอสักที คือไอ้หมอจะโทรมาบอกว่าอีหมอนั้นมีวิธีที่จะรักษาดวงตาของไอ้บักรอนให้กลับมามองเห็นอีกครั้งแล้ว นั่นจึงทำให้ไอ้บักรอนนั้นรู้ว่าแม่สาวเวโรนิก้านั้นคอยลบข้อความจากอีหมอนั้นมาโดยตลอด แต่แม่นางก็ทำไปเพราะคิดว่าในตอนนี้พวกเขานั้นมีความสุขกันมาก แม่นางเลยกลัวว่าหากไอ้บักรอนกลับมามองเห็นอีกครั้งมันจะทิ้งแม่นางและลูกไป แต่นั่นก็กลายเป็นทำให้ไอ้บักรอนนั้นโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วก็ได้บึ่งรถออกไป แต่สงสัยฮารอนมันจะลืมตัวว่ามันนั้นยังตาบอดอยู่ และมันก็ได้พุ่งชนกับอะไรเข้าสักอย่าง สุดท้ายก็กลายเป็นว่าต้องร้องขอให้แม่สาวเวโรนิก้านั้นพาไปส่งที่โรงพยาบาลแทนซะงั้น ตัดฉากมาที่บักรอนก็ได้รักษาดวงตาของมันนั้นจนกลับมามองเห็นอีกครั้งได้แล้ว ไอ้บักรอนก็ได้กลับเข้าไปทำงานที่สถานีข่าวเหมือนเดิม ในวันนี้ทุกคนที่สถานีข่าวก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของไอ้บักรอน และดูเหมือนว่าไอ้บักรอนและผองเพื่อนนั้นจะยังไม่ดีกันเลย โดยในตอนนั้นทุกคนก็ได้กล่าวทักทายกับไอ้บักรอนไป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแม่สาวชานี แม่สาวชานีนั้นก็ได้บอกข่าวกับไอ้บักรอนไปว่าแม่นางกับไอ้บักบิ๊กนั้นกำลังจะแต่งงานกัน เนื่องจากแม่นางนั้นท้องมา ยี่สิบสอง เดือนแล้ว ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ แม่นางได้บอกว่า ยี่สิบสอง เดือนจริงๆ แต่ในตอนนี้บักรอนนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนเดิมที่ไม่โอหังอลังการอีกแล้ว มันจึงได้ขอตัวออกไปสูดอากาศสักพักหนึ่งก่อน และแม่สาวลินดาก็ได้เข้ามาขอโทษกับไอ้บักรอนไปที่เธอนั้นไม่ได้ไปเยี่ยมไอ้บักรอนเลย แต่บักรอนนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรกับแม่นางอยู่แล้ว ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยืนคุยกันอยู่ จู่ๆแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้โผล่เข้ามาอย่างกับใครเซตฉากไว้และแม่นางเวโรนิก้าก็ได้เข้าไปทักทายกับแม่สาวลินดาพร้อมกับบอกแม่สาวลินดาไปว่าถ้าหากมึงแตะต้องไอ้บักรอนแม้แต่อีกครั้งเดียวกูจะโผล่ไปหลังรถมึงแล้วก็เอาไดร์เป่าผมเผาหน้ามึงซะจังหวะนี่ฮารอนมันก็ชอบใจใหญ่ที่เห็นสองสาวทะเลาะกันเพราะเรื่องของมันอยู่แต่แล้วแม่สาวลินดาก็ไม่สู้ต่อแล้วก็ได้ขอตัวออกไปก่อนทางด้านแม่สาวเวโรนิก้านั่นมาเพื่อที่จะบอกกับไอ้บักรอนว่าเจ้าหนูวอเตอร์นั้นกำลังจะแสดงเปียโนที่โรงเรียนภายในอีกครึ่งชั่วโมงนี้และเจ้าหนูวอเตอร์ก็อยากให้ไอ้บักรอนนั้นไปดูงานแสดงนี้ด้วยเพราะเพลงที่เขาเล่นนั่นคือเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาให้กับไอ้บักรอนโดยเฉพาะมันจึงสำคัญกับเขามากระหว่างที่ทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่จู่ๆอีพ่อลุงเฟดดี้มันก็ได้เข้ามาไม่รู้จักเวลาเวลาโดยอีพ่อลุงเฟดดี้นั้นได้เดินมาบอกกับไอ้บักรอนว่ากำลังจะมีข่าวด่วนเข้ามาคือดาราสาวคนหนึ่งได้เฉือนหำของแฟนหนุ่มของเขาแล้วก็กำลังขับรถหนีการไล่ล่าของตำรวจอยู่ไอ้บักรอนจึงได้หันไปถามความเห็นจากแม่สาวเวโรนิก้าไปแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้บอกกับไอ้บักรอนไปว่าให้ไปทำงานเถอะข่าวนี้นะเป็นข่าวใหญ่และมันจะมีผลต่อการคืนสู่วงการของไอ้บักรอนเป็นอย่างมากเจ้าหนูวอเตอร์นั้นจะต้องเข้าใจตัดฉากมาตอนที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังออกอากาศสดระหว่างที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังอ่านข่าวอยู่มันก็คิดได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมันนั่นคืออะไรโดยสิ่งนั้นก็คือครอบครัวและเพื่อนฝูงในตอนนั้นไอ้บักรอนมันก็เลยได้ขอโทษกับพวกเพื่อนๆของมันไปทั้งเรื่องที่มันตวาดใส่ไอ้บักบิ๊กและรวมถึงเรื่องที่มันนั้นทิ้งข่าวของไอ้บักไฟแมนไปด้วยและไอ้บักรอนก็ได้แฉพ่อหนุ่มเคนที่เป็นเจ้าของสถานีนี้ได้ปิดข่าวเรื่องชิ้นส่วนเครื่องบินตกลงมาใส่ผู้คนไปอีกแถมมันยังได้ทิ้งท้ายไปอีกว่าสายการบินโคอาล่าแอร์ไลน์นั่นคือสายการบินที่ห่วยแตกที่สุดในเมืองนิวยอร์กนี่เลยเรียกได้ว่างานนี้ไอ้บักหาเคนนั่นถึงกับต้องเจ๊งกระบงกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นไอ้บักรอนมันก็ได้รีบดิ่งตรงไปที่งานแสดงของลูกชายของมันทันทีแต่จะหารถแท็กซี่สักคันแม่งก็ดันไม่ว่างเลยมันจึงได้ตัดสินใจที่จะวิ่งไปแม่งเลยละกันแต่ระหว่างทางที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังวิ่งไปที่งานแสดงเปียโนของลูกชายของมันอยู่นั่นมันก็ได้ถูกไอ้พ่อหนุ่มแจ็คเลมมาขัดขวางไว้และแม่งก็ไม่ได้มาแค่แก๊งเดียวอีกเช่นเคยแม่งล่อมากันทุกสถานีอีกแล้วแต่เพิ่มเติมคือรอบนี้อาวุธแม่งมากันเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งปืนจากอนาคตและวิญญาณคนตายในประวัติศาสตร์แถมมิโนทอร์มาอีกซะด้วยเรียกได้ว่ามากันเยอะแยะกันเลยทีเดียวและแล้วทุกๆฝ่ายก็ได้เข้าไปตะลุมบอลกันอยู่สักพักหนึ่งระหว่างที่ไอ้บักรอนนั้นกำลังถูกขว้างขวานมาใส่มันก็ได้ถูกหยุดโดยพลังจิตของไอ้พ่อหนุ่มแกรี่สรุปแม่งมีพลังจิตอย่างที่ไอ้บักรอนเคยว่าไว้เฉยเลยกูแล้วหัวจะปวดไอ้บักรอนและผองเพื่อนก็ได้ทำสงครามกับกองทัพทีมข่าวอื่นๆอยู่สักพักหนึ่งแต่จนแล้วจนรอดมันก็สามารถมาดูงานแสดงของเจ้าหนูวอเตอร์ได้ทันเวลาในตอนจบพอดีถึงแม้จะมาในสภาพที่ยังกับผ่านสงครามโลกในครั้งที่สองมาก็เถอะแล้วหนังก็ได้เล่าต่อไปอีกว่าไอ้บักรอนและผองเพื่อนรวมถึงแม่สาวเวโรนิก้านั้นก็ได้ลาออกจากวงการข่าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หนังก็ยังไม่จบนะครับตัดฉากมาอีกทีเราก็จะมาอยู่ในงานแต่งของไอ้บักบิ๊กและแม่สาวชานีแม่สาวชานีก็ได้อ่านคำปฏิญาณว่าทุกๆอย่างที่เป็นของเธอนั้นจะเป็นของไอ้บักบิ๊กไปทั้งหมดเครื่องตัดหญ้าสี่เครื่องตัวเฟอร์ลิตอีกสามสิบห้าตัวรวมถึงหนี้กยศและหนี้บ้านอีกหนึ่งหลังที่ยังผ่อนไม่หมดจะเป็นของพี่บิ๊กหมดทุกๆอย่างเลยนะคะกูก็ไม่รู้ว่ากูควรจะดีใจกับมึงหรือเศร้าใจแทนมึงจริงๆในบักบิ๊กและหลวงพ่อก็ได้ประกาศให้เขาทั้งคู่นั้นเป็นสามีภรรยากันและก็เชิญจูบเจ้าสาวได้จากนั้นไอ้บักบิ๊กและแม่สาวชานีก็ได้เดินมาบอกที่หน้ากล้องว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Spoil Ni ด้วยนะครับผมไปละ